ไปที่ไหนฮะ sharing ครับนะฮะ คืออยากให้ทุกท่านอ่าน หมายความว่าอะไร ในทุกคำสั่งที่เราคลิกซ้ายและคลิกขวาเนี่ย มันจะมีความหมายของมัน มันจะมีหน้าที่ของมัน ถ้าเกิดเราอ่านสักนิดหนึ่งนะเราจะรู้ว่าในแต่ละตัวเนี่ยมีหน้าที่อะไร อ่ะ sharing ครับ ไปที่ไหนต่อ แชร์ advanced โอ้ย เรามาขนาดนี้แล้ว คือจริงๆแชร์มันก็ไปได้นะครับ แต่ว่าผมอยากให้ดูตรง Advanced เลยนะครับ ซึ่งจริงๆก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่า Advanced Sharing ก็คือมันตั้งค่าสามารถตั้งค่าได้มากกว่าแชร์นะครับ ก็เลยให้ไปที่นี่จะได้ไม่สับสนนะครับ วิธีการคืออะไร เออ share this folder นะครับ พอติ๊กปุ๊บ มันก็จะ default มาให้ตั้งค่ามาตรฐานตามโฟลเดอร์ที่เราพิมพ์ชื่อไปนะครับ sharing I C T หนึ่งศูนย์ ปุ๊บ อ่ะ จริงๆ แค่นี้ถ้าตอบโอเค มันก็แชร์ได้แล้ว แต่ด้วยที่เราต้องการที่จะทำอะไร สิทธิ์ในการเข้าถึงสิทธิ์ในการจัดการของแต่ละโฟลเดอร์ที่แตกต่างกัน เพราะไฟล์บางไฟล์เราต้องการป้องกันไว้ไม่ให้ใครลบ ไฟล์บางไฟล์เราต้องการอะไร ต้องการให้มีการลบได้ หรือโยนไฟล์เข้าสู่เครื่องนี้ได้ อ่ะ โฟลเดอร์นี้เราต้องการแค่ให้อ่านเฉยๆ เพราะเป็นไฟล์ที่เราหวงแหน แต่ก็อยากแบ่งปันไปด้วยนะครับ วิธีการไปที่ไหนฮะ permission นะครับ ค่ามาตรฐานของการแชร์ครั้งแรกนะครับ มันจะให้อ่านอย่างเดียวนะ อันนี้ตรงตามวัตถุประสงค์เราไหม เออ ให้อ่านได้อย่างเดียว อ่านได้หมายความว่าอะไร อ่านก็สามารถ copy ได้นะครับ ความหมายเดียวกัน แต่ไม่สามารถที่ทำอะไร change ได้นะครับ change คืออะไร เปลี่ยน ลบ อันตราย เพราะฉะนั้นโฟลเดอร์ที่ต้องการแบ่งปัน แต่ว่าไม่ต้องการให้มีใครเข้ามาลบได้ ก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ ถ้าไม่เข้าใจไม่ต้องเข้าใจนะครับ เพราะเดี๋ยวจะไปตีกับความรู้เดิมของท่าน ในส่วนนี้เราสามารถที่จะสร้าง user ที่สามารถเข้าถึงได้ แต่ตอนนี้เป็นอะไร everyone ใครก็ได้เข้าถึง เราสามารถสร้างสิทธิ์ต่างๆ อ่าอันนี้เป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้คือมันให้ everyone ใครก็ได้เข้ามานะครับ อ่าพักไว้ตรงนี้นะครับ อ่าถูกต้องตามความต้องการเราไหมโฟลเดอร์ที่ต้องการแชร์ copy อย่างเดียว ก็โอเคครับ โอเค แชร์ ไอ ซี ที สิบ อ่ะ ตรงนี้จำนวนที่เข้ามาเท่าไหร่ เออ เข้ามาพร้อมกัน ยี่สิบ ถ้ามากกว่านั้นมันก็จะเข้าไม่ได้ เป็นการป้องกันอะไร เป็นป้องกันป้องกัน network เป็นป้องกันระบบของเราด้วยนะครับ ถ้ามันมากกว่านี้คนเข้ามาพร้อมกันเยอะๆ เป็นไง เครื่องเราเป็นไร ล่ม <laughs> เคยเจอไหมที่เข้าอินเทอร์เน็ตแล้วเข้าไม่ได้อะ นั่นแหละ ประมาณนั้น อ่ะ เสร็จแล้ว โอเค โอเคปุ๊บ อ่ะ เรียบร้อยไหม เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่รู้ วิธีเช็ค วิธีเช็คครับ อ่ะ เช็คที่ตัวเองเลยนะครับ วิธีเช็ค อ่า ใช้คำสั่งนี้ คือผมจะประมาณใช้วิธีลัดหมดนะครับ เพราะว่า อ่า คือจริงๆ ให้จำพวกนี้ไปทำเลยนะครับ ส่วนที่จะเข้าใจไม่เข้าใจท่านสามารถเรียนเรียนรู้ได้จากภายหลังนะครับ จริงๆการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือเรียนรู้เมื่อเราสนใจ เพราะฉะนั้นถ้าเรียนรู้แบบลอยๆไปเรียนรู้แบบตาม ตามตาม step ตาม จะไม่รู้และไม่เข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้สิ่งนี้แล้วเราไปตามหาว่ามันทำยังไงเราจะจำไปจนตาย เพราะฉะนั้นคืออ่ะจำอันนี้ไปก่อน แล้วณถึงเวลาที่ท่านต้องการมากกว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออะไร แล้วท่านจะเข้าใจนะครับ อันนี้คือการเข้าถึงนะครับ เดี๋ยวผมก่อน การเรียกไฟล์จากระบบ จริงๆเรียกไฟล์จากเครื่องเราก็ได้นะครับ แล้วก็ ไอ พี ไอ พี เครื่อง ต้องการ เข้าถึงไม่ต้องไม่ต้อง อันนี้ผมผมเขียนให้จดครับ อ่าอันนี้คือให้จดนะครับว่า อ๋อ อ๋อไม่ต้องเปิด อันนี้ผมเปิดโน้ตแพดให้เวลาพิมพ์ <laughs> ก็วิธีการเลือกไฟล์นะครับ ไม่ว่าจากเครื่องเราหรือเครื่อง ในเครือข่ายก็ให้พิมพ์ backslash ก็คือทับทับหน้าเห็นไหม มันมีอยู่ตรงไหนในในคีย์บอร์ด ใกล้ปุ่มลอลิงข้างล่าง back backspace นะครับ ข้างบน enter เห็นไหม ทับหน้านะครับ บางคนพิมพ์ทับหลังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ใช่ทับหลังหน้าลายนะ <laughs> ทับหน้า อ่ะ ดูวิธี เราจะเช็คได้ไงว่าเราแชร์เรียบร้อยแล้ว ก็นี่ฮะ ไอ พี ของเราจำได้ไหม ไอ พี คืออะไร ตัวข้างบนสุดอะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองหนึ่งสอง จุดสอง แล้วก็ตามเครื่อง ผมหนึ่งศูนย์ อ่ะ ลองดู ลองดูก็ได้ง่ายๆ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองหนึ่งสองจุด อุ้ย จุดสองหนึ่งศูนย์ enter เปี้ยง เป็นไง ออกมายังครับ แชร์มาแล้ว โฟลเดอร์ตะกี้ของท่านขึ้นไหม เออ ท่านต้อง ping เครื่องท่านนะครับ ถ้า ping เครื่องผมมันจะขึ้น user password ถึงจะรู้ก็เหอะ แต่เอาเครื่องก่อน <laughs> เอาเครื่องท่านก่อน เออเครื่องปลายทาง อ่ะอันนี้แหละการการเข้าถึงระบบไฟล์ จาก จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ลอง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 เรียกไฟล์จากเครื่องตัวเองก่อนนะ อ่า ใส่ ไอ พี เลยครับ ไอ พี เครื่องที่ต้องการเข้าถึง ไอ พี เครื่องของของของเรานี่แหละ จะได้ดูง่ายๆ ว่าเราแชร์อย่างเป็นการเช็คนะครับ เช็คแบบง่ายๆนะครับ จริงๆมีหลายวิธีแต่วิธีนี้ผมมองว่ามันง่าย เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกับที่เราจะดึงมาจากเครื่องอื่นนะครับ backslash ไอ พี เครื่องที่ต้องการนะครับ เอ่อเครื่องที่ต้องการ มันก็จะเห็นว่าแชร์เรียบร้อยนะครับ มันเข้ามันเห็นแล้ว อ่าเดี๋ยวผมดูเครื่องแปดเมื่อกี้อ่าผมลองดูก็ได้ครับ เครื่องเมื่อกี้เครื่องแปดใช่ไหมที่ผมไปแล้วติดรหัสยังไม่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองหนึ่งสองจุดสองศูนย์แปด อ๋อ มากไป สี่ตัว หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองหนึ่งสองอันไหนเครื่องไหนอยากให้ดูมั่งสองหนึ่งสองศูนย์หนึ่งก็ได้ฮะ ดูไหมรหัสผ่านอะไรแต่ละเครื่อง เออ user อะไรครับ ไม่ใช่ ICT อ่ะเมื่อกี้หนึ่งใช่ไหม ICT ศูนย์หนึ่ง รหัสผ่านเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะศูนย์หนึ่งมาเรียบร้อยแล้ว เข้าถึงเรียบร้อย ควบคุมด้วย user password เออถ้าเราถือ user password ไม่บอกใครเลยเนี่ย ใครเข้าได้ เราเข้าได้คนเดียว นะส่วนตัวไหมอ่า โอเคนะครับประมาณนี้ อ่ะ ยังยัง <laughs> ยังไม่ต้องมาดึงข้อมูลจากเครื่องนี้นะครับเดี๋ยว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 ขอเรื่องต่อไปเดี๋ยวเราจะได้ไปพักกันแล้วในระหว่างพักเดี๋ยวให้ดึงข้อมูลไปจากเครื่องข้างหน้านี้นะครับ อ่ะเรามาแชร์ด้วยสิทธิ์ full control เลยหมายความว่าลบได้วางไฟล์จากข้างนอกได้ด้วยในโฟลเดอร์ที่สองคือ workshop อันนี้ให้เห็นภาพเฉยๆเดี๋ยวท่านที่ยังไม่เข้าใจไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวเราวนอยู่เรื่องนี้ทั้งเช้าเนี้ย วนไปวนมาอยู่นี่แหละฮะเดี๋ยวท่านจะรู้เองนะครับขอให้มีโอกาสได้จับนะครับขอให้มีโอกาสได้ได้ใช้ ถ้าเพื่อนไม่ให้ใช้ก็ ก็ก็ไล่ไล่เพื่อนออกไว้ก่อน <laughs> ไล่เพื่อนออกไว้ก่อน นะครับอ่ะลองดูครับ ไปที่โฟลเดอร์อะไร อ่า workshop นะครับ เหมือนเดิม แค่ไปเปลี่ยนตรงอะไร permission อ่าลองดูลองดูผมไม่บอกลองดูว่าแชร์ยังไงแค่ไปอ่าผมไปหยุดรอที่ permission นะครับ อ่าทำเองเลยครับทำเอง ผมไม่บอกนะครับว่าทำยังไง อ่าผมมาหยุดรอที่นี่อ่า อ่าไม่รู้ว่าทำยังไงไม่รู้ แต่พอผมเข้าถึงมันต้องมีไฟล์สองโฟลเดอร์เนี้ยขึ้นมา อ่าลองคุยกันครับสื่อสารกันด้วยในกลุ่มนะฮะบอกกันด้วยนะครับ อ่าไม่มีไม่ต้องกักนะครับ เวทีนี้เป็นเวทีที่หาเพื่อนนะครับ การซ่อมเครื่องที่ดีที่สุดคือการใช้คนอื่นให้ซ่อมนะครับ <laughs> จำไว้นะครับ อ่าผมมาอยู่ตรงนี้นะครับตั้งสิทธิ์ให้สามารถ อ่าตรง permission เนี่ยครับคือตั้งค่าให้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็โอเคนะครับ ในเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการแชร์แล้วนะครับก็แค่เอาเครื่องหมายถูกออกแล้วโอเคมันก็ไม่เห็นแล้ว เครื่องในระบบไม่เห็นแล้ว อ่ะโอเคไหม อ่ะเสร็จแล้วก็โอเคนะครับเครื่องไหนไม่ได้ยกมือนั่นเลยนะครับเดี๋ยวจะไปเฉพาะเครื่องนะครับเพราะนี้เราทำตามโฟลเดอร์ครั้งที่แล้วนะครับ อ่ะตรวจสอบนะครับตรวจสอบเครื่องเราเลยเฉพาะเครื่องเราพอนะครับ อ่าหนึ่งศูนย์ อ่า ping เสร็จแล้ว refresh สักหนึ่งครั้งนะครับคลิกขวาตรงว่างๆแล้วก็ refresh ดูนะครับ ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ถูกต้องนะครับลองดูตรวจสอบ อ่า เวิร์กช็อป เราจะต้องโยนไฟล์มาใส่เดี๋ยวเพื่อนจะโยนไฟล์เข้าไปด้วยแต่ในส่วนของ sharing เนี่ยแค่อ่านได้เฉยๆใช้ในการ copy ไฟล์ ให้ลองนึกถึงตอนนี้ท่านสามารถที่จะดีไซน์ระบบที่สำนักงานท่านได้นะครับแล้วคิดว่าจะทำยังไงปรึกษากันได้นะครับ ปรึกษาที่นี่ไม่ทันก็พยายามเชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับ ในกลุ่มของเรามีอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะวางข้อ ข้อสงสัยหรือว่าปรึกษาหารือกันได้ในกลุ่มไลน์นะครับ เพราะว่าพอไปเจอเรื่องจริงแล้วอาจจะมีปัญหานะครับ อ่ะโอเคไหม เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ ในเครื่องของ ของผมข้างหน้านะครับเครื่องข้างหน้าเลย มันจะมีไฟล์ที่ถูกแชร์อยู่ อยู่สองโฟลเดอร์เนี่ยครับ เห็นไหม ให้ Copy ทั้งสองไฟล์เนี่ยครับสองโฟลเดอร์เนี้ยไปใส่ใน ตำแหน่งเดียวกันเลยครับ ไปใส่ใน Sharing ICT ของท่านเลย คัดลอก ใครไว เสร็จก่อนใครใครช้าก็ช้าหน่อยนะครับ รหัส User กับ Password เป็นรหัสที่ใครๆก็ควรจะรู้ <laughs> ไม่บอกอ่ะรู้แล้วทุกคนเป็น step เดียวกันของผมก็ step เดียวกับท่านนั่นแหละ อ่า ให้จำลองสถานการณ์ว่าเราต้องการคัดลอกจากเครื่องของใครสักคน หรือเครื่องของเราที่เป็นเครื่องบริการ เอ่อเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ประมาณนี้ ให้เราไปนึกต่อ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสำนักสำนักงานหรือในศูนย์เนี่ยเราต้องการที่จะตั้งเซิร์ฟเวอร์เพื่อแชร์ไฟล์ก็ทำเพียงแค่นี้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้หมายถึงตัวเซิร์ฟเวอร์ใหญ่โตนะฮะเซิร์ฟเวอร์คือเครื่องที่บริการพวกนี้ จะเป็นเครื่อง พี ซี ธรรมดาโน้ตบุ๊กต่างๆ ก็ได้คือแค่บริการเพื่อน เพื่อนอยากมาก๊อปอยากเอาแฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์มาใช่ไหมไม่ต้องแฟลชไดรฟ์ของเองข้าไม่มั่นใจ แชร์อย่างนี้ได้นะครับ โยนไป ให้เขาโหลดมาว่าเออ